รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
มืออ่อนเยาว์สู่ทางทางเท้าบอบบางต้องเดินทางไกลบ่าน้อยๆแบกหนักเกินวัยน้ำใสๆไหลจากดวงตา ในดวงใจที่ปวดร้าวมีดวงดาวทรนงเหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคงดำรงแสงแห่งความดีงาม เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะหลาย ๆ ครั้งของการทำงานลงพื้นที่ เราพบว่ามีเด็ก ๆ หลายคนนะคะ ที่เกือบจะเดินหลงทาง เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ หรือเพราะวัยที่ยังเยาว์และยังคึกคะนองค่ะ แต่แล้วก็โชคดีนะคะ ที่พวกเขาสามารถที่จะกลับตัวกลับมาดำเนินชีวิตที่เหมาะสมได้ เรายังพบอีกค่ะว่าบุคคลกลุ่มหนึ่งที่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในการดำเนินชีวิตของเด็กๆ ก็คือคุณครูของพวกเขาค่ะ คนเก่งหัวใจแกร่งวันนี้ก็เช่นกันค่ะ จากเด็กที่เคยเกเรเที่ยวเล่นไปวันๆ กลายเป็นเด็กที่มีเป้าหมายในชีวิต และเห็นความสำคัญของอนาคต ที่น่าชื่นใจก็คือเขามีวันนี้ได้ เพราะคุณครูค่ะ โครงการสานรักจะพาไปติดตามเรื่องราวของเขาค่ะ
เมื่อก่อนนี่ผมไม่เชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็ไม่ช่วยทำงานเคยทำตัวไม่ดีด้วยครับเคยไปขโมยแล้วก็ถูกเขาจับได้ สอนให้เรารู้ว่า ถ้าเราทำไม่ดีคือทำให้พ่อแม่เสียใจแล้วก็ ทำให้ผมไม่มีอนาคตอย่างเงี้ย ก็เริ่มคิดถึงแม่ครับแม่ทำงานหนักมากแล้วก็เป็นแล้วก็อายุมากด้วยครับ สงสารแม่ครับ
ครอบครัวของอาภูเป็นชาวเขาเผ่าอาคา แต่ไม่มีใครได้รับบัตรประจำตัวประชาชนเลย ทำให้ขาดโอกาสและสิทธิ์ในการดำเนินชีวิตหลาย ๆ อย่าง
เวลาไม่มีบัตรประชาชนก็ ไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกครับทำอะไรก็ติดติดขัด ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ครับ บางที่ก็เรียนได้ แต่บางที่ก็เรียนไม่ได้ครับ
และด้วยความยากจนไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง แม่และพี่ชายคนโตจึงได้แค่ขอพื้นที่แถวหมู่บ้านปลูกข้าวไร่ไว้กินและปลูกข้าวโพดบนดอยไว้ขายเท่านั้น
ถ้าเกิดว่ามีไร่เยอะก็มีที่ดีเยอะก็ พอจีอยู่แต่ว่าที่ดีไม่มีก็ไม่ค่อยจริงก็อย่างน้อย ก็คือปีครับ คือปีนี้พอกี่อยู่ นอกจากนั้นก็ซื้อซื้อเนื้อปีเรือเนื้อก็ อาจจะซื้อซื้อสี่กระสอบเกือบสองพันบาท ค่าซื้อค่าซื้อข้าวนะ ตอนนี้ข้าวก็แพงด้วย
รายได้จากการขายข้าวโพดปีละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ไม่พอสำหรับค่าใช้จ่ายในครอบครัวใหญ่ เก้า ชีวิต การส่งเสียลูกเรื่องการเรียนจึงกลายเป็นสิ่งไม่จำเป็นเท่ากับปากท้อง
Nga de me me la. Ah, ajeje ne nza khoda le nza jinga la me manga je pa me ne nya me ne nya la. Da ga ga mya lu ta na. Za bo bu zo mo bi zo nya nya ni sha ne nge bi zo mo mya. Yo sha yo sha po ni le na bi zo nya nga lo.
ตั้งแต่อาผู่เข้าเรียนระดับมัธยม การออกมาช่วยครอบครัวทำไร่ก็น้อยลงไปด้วย เพราะต้องให้เวลากับการรับจ้างเพื่อหาเงินส่งเสียตัวเองเรียน
ผมคิดว่าผมไม่เรียนแล้วครับเพราะว่าเงินอะไรก็ไม่มี แต่มานึก ตอนที่ ครูให้ไปทำงานผมก็อยากเรียนมากขึ้นครับ
ผมก็บอกเขาแล้วว่าช่วยตัวเองไม่ใช่ช่วยตัวเองไม่ได้ก็ พี่ก็ช่วยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ พี่ก็ไปทางหางานก็ไม่ไม่ได้ เออผมก็ไม่ได้เรียนหนังสือด้วย ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าโตแล้วช่วยตัวเองบอกเขา
งานรับจ้างสำหรับเด็กที่ต้องเรียนหนังสือแทบจะหาไม่ได้ในหมู่บ้านแถบนี้ โชคดีที่มีครูตั้งแต่สมัยเรียนชั้นประถมและครูตุ่นซึ่งเป็นเจ้าของสวนคอยช่วยเหลือที่ให้โอกาสอาผู่ได้มาทำงาน
ปกติมากับพี่ครับพี่พี่อายุ ทุกวันเลยครับ จันทร์ถึงศุกร์นี่หลังจากเลิกเรียนครับ จำเป็นมากเลยครับ เพราะไม่มีเงินเรียนเลยครับ ถ้าผมไม่ทำก็คือ ไม่ได้เรียน
ตอนเลิกโรงเรียนเขาจะไปคุยด้วย ก็บอกว่าสงสัยผมไม่ได้เรียนต่ออย่างเงี้ยนะคะผมสงสัยได้จบแค่มสาม แล้วใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย ค่อยคิดกันนี่นะ
มีครูหลายคนก็มีความเป็นห่วงพฤติกรรมของอาผู่อยู่มากพอสมควรว่าถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือดูแลอย่างทันท่วงทีบางทีเราปล่อยไปมันอาจจะหมดเวลาที่จะดึงกลับมาทันเพราะเราคิดว่าถ้าเราเรียกเข้ามาตั้งแต่ป หก ตอนเทอมปลายละเพื่อให้เขาได้มีโอกาสหาเงินไปเรียนม หนึ่ง ม สอง ต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าเราปล่อยไปเนี่ยเด็กจะเสียโอกาส เราก็คิดว่าตรงนี้เราช่วงชิงเวลามาดีกว่า
ช่วงปิดเทอมครูตุ่นจะฝากให้อาผู่ไปทำงานปั้นกระถางที่อำเภอแม่จันเพื่อนำเงินไว้จ่ายเป็นค่าอุปกรณ์การเรียนตลอดปีส่วนรายได้จากการทำงานที่สวนอาผู่จะนำไปใช้จ่ายในแต่ละวัน
Tiga tiga na ula le bo ma wa. Unya me. Unya me nga ko je ma un te. Nga lum ti unya la me nya. Ama ga ju yi mi nya.
วันนี้เบิกเท่าไหร่อ่ะ อาปูอะลูก ปูเบิกเท่าไหร่
ก็ร้อยห้าสิบ
อ่ะอาปูร้อยห้าสิบอ่ะ
ชีวิตชาวเขาในหมู่บ้านของอาผู่แต่ละวันจะหมดไปกับการทำไร่เพื่อหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้กับครอบครัว แต่เมื่อคนรุ่นลูกอย่างอาผู่อยากจะเรียนหนังสือจึงไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่จะสร้างความเข้าใจ อาผู่จึงต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพิสูจน์ตัวเองถึงความตั้งใจจริงและพิสูจน์ให้เห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นของการเรียนค่ะ
ก็ต้องจำเป็นครับถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ไปเรียนไม่ได้ครับไม่มีรถประจำทางครับมีแต่รถรับส่งนักเรียนแค่นั้นครับก็ค่ารถแพงครับ
ระยะทางไปกลับจากบ้านและโรงเรียนไกลกว่า สามสิบ กิโลเมตรและไม่มีรถโดยสาร อาผู่กับอายูพี่ชายจึงจำเป็นต้องนำเงินที่ได้จากการทำงานมาผ่อนมอเตอร์ไซค์แม้จะเป็นภาระที่หนักแต่ก็จำเป็นสำหรับการเดินทาง
อยากให้น้องจะให้เรียนสูงแล้วก็อยากให้ทำงานเหมือนคนอื่นนะครับไม่อยากให้ทำไร่แล้วก็ เอ่อเหมือนผมอะทำไร่ก็อาจจะลำบากเยอะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีถ้าต้องพ่อยาถ้าเกิดว่าพ่อยาแล้วตัวเราไม่ดีเลย ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ยานี่ ทางงานก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ชีวิตประจำวันของอาภูนอกจากการเรียนแล้ว หลังเลิกเรียนและวันหยุดอาภูจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านสวนของครูตุ่นเพื่อทุ่มเวลาให้กับการทำงานหารายได้
มีงานถางหญ้าอะไรพวกนี้ครับทำแปลง ก็บางครั้งก็ลกปุ๋ย แล้วก็ ตักกุ้ยช่ายครับบางครั้งก็ ต้องมาทำทุกวันครับ ถ้าไม่ทำก็ ไม่มีเงินที่จะเรียน มีครับเวลาเหนื่อย ก็มี ก็บางครั้งก็เรียนหนักอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหนื่อยๆก็ไม่อยากทำก็มี
การเก็บชั่วโมงทำงานแม้จะมีเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงแต่ก็จำเป็นสำหรับค่าน้ำมันรถและเงินไปโรงเรียนในแต่ละวันเงินที่ได้อาภูจะฝากครูไว้และจะขอเบิกมาใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
มีทั้งหมดสองเผ่าครับ
ค่าจ้างจะคิดเป็นรายชั่วโมงขึ้นอยู่กับฝีมือและอายุงาน อายุพี่ชายได้ชั่วโมงละสิบแปดบาทส่วนอาภูทำมาสองปีกว่าตอนนี้ได้ค่าจ้างชั่วโมงละสิบห้าบาท
สิ่งที่เขามีนอกเหนือจากที่เราเห็นจากเด็กคนอื่นก็คืออดทนมีความเพียรพยายามมีความอดทนสามารถจะนั่งทำงานอยู่คนเดียวในสวนวันที่พี่ชายไม่มาหรือไม่มีใครมาได้โดยที่ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยถามว่าเบื่อไหมไม่เบื่อซึ่งเราไม่เคยได้ยินจากเด็กหลายๆคนที่เคยเข้ามาทำงานในสวนนะ
ช่วงหลังครูจ้างแม่มาทำงานที่สวนด้วยอีกแรงเพราะอยากช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ
哎呦，嘛做姑娘那俺就拍娘面嘛，做姑娘那也难家了，嘛做姑娘那你比较么俺嘞。
ถ้าครูไม่จ้าง ผมก็ต้องออกมาทำงานครับไม่เรียน ต้อง ช่วยพ่อแม่
เราอยากให้เด็กหลายๆคนในหมู่บ้านเขาเริ่มหันมาสนใจที่จะเรียนมากขึ้น เราจึงอยากให้ อาผูได้มีโอกาสเหมือนกับพี่ชายเขาแล้วก็ทำให้คนอีกหลายๆคนได้เห็นว่าโอกาสตรงนี้เป็นสิ่งที่ควรจะหยิบฉวยไว้
ผมตั้งใจว่าจะเรียนให้จบและมีอาชีพ เพื่อจะมาช่วยครอบครัวให้ดีกว่านี้
แม้ชีวิตของอาภูในแต่ละวันจะดูเรียบง่ายแต่ความรับผิดชอบต่อตัวเองของเด็กที่เคยด้อยโอกาสและไม่มีสิทธิ์ทางสังคมมากนักคือสิ่งที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าวันข้างหน้าอาภูคนนี้จะสามารถเป็นที่พึ่งให้แก่ครอบครัวต่อไป
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
有的个讲我面妈妈没那个，有么个讲那样那么我面是啊，我的个咯。
ผมก็หวังว่า ครอบครัวเนี่ยครอบครัวเราเนี่ยอาจารย์ ถ้าเกิดว่าผมอยู่แล้วก็เรียนจบได้ก็ คิดว่ามาช่วยได้คิดว่านะ ถ้าเกิดว่าเรียนหนังสือแล้วก็ช่วยครอบครัวเราด้วยช่วยคนอื่นได้ด้วย
ตั้งใจเรียนแล้วก็มาช่วยพ่อแม่ทำงาน หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ตั้งใจไว้อย่างนี้
ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้มาพบปะกับนักเรียน
โครงการสานรักสนับสนุนให้อภูได้เรียนต่ออย่างที่หวังไว้ด้วยการมอบทุนการศึกษาจนเรียนจบปริญญาตรีพร้อมมอบทุนช่วยเหลือเพื่อยังชีพให้แก่ครอบครัวอีก
นะครับในวันสอบวันสุดท้ายวันนี้ขออวยพรนักเรียนจงโชค
หนึ่งหมื่น บาท กว่าจะมาถึงวันนี้อาภูผ่านประสบการณ์เกเรมามากมายค่ะส่วนสำคัญที่ทำให้เด็กอย่างอาภูคิดได้อย่างทุกวันนี้ก็คือกำลังใจจากครอบครัวและคุณครูค่ะทีมงานของเราก็ขอให้อาภูมีความตั้งใจดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการช่วยเหลืออาภูเพิ่มเติมสามารถทำได้นะคะโดยบริจาคไปที่บัญชีนายอาภูเบเชหมายเลขบัญชีปรากฏอยู่บนจอตอนนี้แล้วนะคะส่วนผู้ที่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่เครือข่าย เอ ไอ เอส ท่านสามารถทำได้ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะท่านพิมพ์ เอ ไอ เอส ส่งไปที่หมายเลข แปดหนึ่ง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  ค่าใช้จ่ายครั้งละ ห้าสิบ บาท เงินจำนวน ห้าสิบ บาทนี้จะนำไปสมทบทุนการศึกษาให้กับอาภูค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ